บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้เอาข่าวดีนะครับ ข่าวปังมาบอกพี่บอกน้อง มาเล่าสู่ฟังกับพี่น้องนะครับ โอ้ย ล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ โตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ ยกพลไปที่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กโพสต์แบบซี่นะครับ เพราะว่ามวลชนเนี่ย คนแห่เบิ่งเนี่ยเต็มงานเลยพี่น้องนะครับ นึกว่าเป็นคอนเสิร์ตบอยแบนด์จากประเทศเกาหลีครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้บอกว่ามวลชนอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์เสร็จงานแล้วค่ะ มุ่งหน้าไปต่องานวันเกิดแอน อรดี พร้อมกับโพสต์ภาพ FC ใต้เวทีครับพี่น้องนะครับ ป๊าด คนเต็มเลยพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี้อยู่กาฬสินธุ์นะครับ หลังจากบอสบิ๊กโพสต์ไปนะครับ FC บางคนก็บอกว่าข้อยอยู่ในงานนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ม่วนคักเมื่อคืนนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าแจ๋วเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าปานใดสิมาอีก ข้อยอยากเบิ่งซั่นพี่น้องนะครับ คนนี้ก็บอกว่าเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ แม่นครับ ลาวเล่นเสร็จงานคอนเสิร์ตอยู่กาฬสินธุ์ แล้วก็เดินทางไปงานวันเกิดแอน อรดีต่อครับพี่น้องนะครับ สอดแจ้งจ่างป่าง จั่งพี่จั่งน้องได้เห็นกันแล้วที่บอสบิ๊กโพสต์ลงครับพี่น้องนะครับ งานวันเกิดแอน อรดีนะครับ แล้วก็พี่บอย ศิริชัยนะครับ ต้อนรับเป็นอย่างดี บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ย มาแล้วเนี่ยต้องกลับคนสุดท้ายซั่นพี่น้องนะครับ กลับคนสุดท้ายอีหลีครับ บอสบิ๊กครับ เมื่อคืนนี้ครับ โอ้ย อ้ายกับน้องเนี่ยฮักกันหลายครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กกับพี่บอย ศิริชัย แล้วก็พี่แอน อรดีนะครับ FC เห็นแล้วก็บอกว่าเยี่ยมเลย บางคนก็บอกว่า โอ้ย ไปไสมีแต่คนฮักนะครับ บางท่านก็บอกว่า เฮ็ดหยังพ่อบ่ได้ดอก ดราม่าเอากินบ่ลงนะครับ บางคนก็บอกว่านี่แหละคนดีไปไหนคนก็ชื่นชม คนก็แห่ดู เบิ่งไว้โลด ป๊าด พี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบ่แม่นดังซื่อๆเด้ แสดงดีพร้อมนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย ม่วน เต้นก็ม่วน แดนเซอร์ก็สวยจ้านะครับ บางท่านก็บอกว่าเยี่ยมเลย บางคนก็บอกว่าเฮงๆ ปังๆ เด้อปีนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย ฝนคือบ่ตกวะ ข้อยเนี่ยบ่กล้าไป ซั่นว่าพี่น้องนะครับ ท่านนี้น่าสิบอกว่ากลัวย้านฝนตกก็เลยบ่ออกไปเบิ่งประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ตกนะครับ ทุกท่าน อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเลิศมากค่ะ บางคนก็บอกเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ บางท่านก็บอกว่า วันนี้สนุกมากครับ และมีความสุขมากครับ ป๊าด พี่น้อง บางท่านก็บอกม่วนคักเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าสนุกมาก ขอบคุณนะครับที่มาสร้างความสุขให้ ตัวจริงหล่อมาก ป๊าด พี่น้องนะครับ ชมว่าตัวจริงบอสบิ๊กเนี่ยหล่อซั่นพี่น้องนะครับ FC ท่านนี้ เอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเนี่ย ไปไสมาไสเนี่ย ก็ชื่นใจครับพี่น้องว่า FC เนี่ยแห่เบิ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็เต็มเวที ผู้จัดเพิ่นเห็นเนี่ย เพิ่นเห็นกระแสดี เพิ่นก็จ้างต่อครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นคิวงานถึงแม้ว่าจะปิดฤดูกาลเนี่ย คิวงานโตเกียวมิวสิกเป็นหยังคือหลายแท้ บางคนก็อาจสิงงนะ บ่ต้องงงครับพี่น้อง เพราะว่าลาวเนี่ยเต้นดี โชว์ดี แล้วก็เปลี่ยนสคริปต์ตลอดนะครับ หลายคนหลายท่านน่ะ ผู้ติดตามมาเนี่ย ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าลาวเนี่ยเต็มที่ทุกงานนะครับ บ่ว่างานเล็กงานใหญ่ งานใดเนี่ย เต็มที่ทุกงาน FC เพิ่นก็เลยมัก ผู้จัดเพิ่นก็จ้างต่อครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ